สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบิน The Finest Airline เที่ยวบิน BTF ASMR 18 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติโตเกียวฮาเนดะ ดิฉัน ลูกเรือพันนิกาเลือดนภาลัยค่ะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง 35 นาที เพื่อความปลอดภัย กรุณาเก็บสัมภาระในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ หรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่าน กดปุ่มเพื่อปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง รัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อย พับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง ปรับพนักแขนลงและเปิดม่านบังแสงด้านข้าง หากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่น คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป หรือโทรศัพท์มือถือ ขอความร่วมมือปิดอุปกรณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ ขอเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินทุกเที่ยวบินของ The Finest Airline เป็นเครื่องบินปลอดบุหรี่ค่ะ เราหวังว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายและความประทับใจตลอดเที่ยวบินนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบิน The Finest Airline จาก The Finest Co Company Agency Travel นะคะ ดิฉันชื่อพันนิกานะคะ จะมาเป็น Flight Attendant ส่วนตัวของคุณค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเช็คตั๋วแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ของผู้โดยสารนะคะพอดีว่าทางสายการบินของเราจะมีบริการพิเศษให้แก่ลูกค้าที่ซื้อตั๋วแบบมี Sleeping Service มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ เที่ยวบินของคุณลูกค้าตอนนี้ก็คือกรุงเทพไปโตเกียวนะคะ ก็จะเป็นแบบ First Class แล้วก็ของคุณลูกค้าได้รับสิทธิ์ Sleeping Service ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวพนิกาขออนุญาตเก็บส่วนตัวนี้ไปสักครู่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้โดยสารเข้าสู่ The Finest Airline อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะขอบริการเครื่องดื่ม Welcome Drink ก่อนนะคะ ขออนุญาตทดสอบ Welcome Drink สักครู่นะคะ Welcome drink ตอนนี้ของเรามีน้ำแร่นะคะ น้ำผลไม้จะมีทั้งน้ำมะเขือเทศ น้ำส้ม น้ำกีวี น้ำสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีสมูทตี้พิเศษสำหรับช่วงฤดูกาลนี้นะคะ ก็จะมีสมูทตี้มะม่วง สมูทตี้ทุเรียน แล้วก็สมูทตี้มังคุดค่ะ ไม่ทราบว่าผู้โดยสารอยากลองดื่ม Welcome drink ตัวไหนมากที่สุดคะ เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้เหรอคะ ได้เลยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ผสมกับกล้วยปั่นได้เลยค่ะ แล้วอยากรับเป็น snack ของว่างทานเล่นเป็นอะไรดีคะ ของเราจะมีเป็นคอร์ส snack ทั้งเป็น snack ทั่วไป แล้วก็จะมี snack เฉพาะอาหารไทยนะคะ ถ้าเป็น snack ทั่วไปก็จะมีมันฝรั่ง ถั่วอบ จะมีหมูฝอยทานเล่น จะมีไก่ฝอย แล้วก็จะมีหมูหยองค่ะ สนใจตัวไหนบ้างไหมคะ หมูฝอย ได้เลยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่ค่อยเลือกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างคุ้นชิน แต่ว่าหมูฝอยของ The Finest Airline ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ เป็นหมูฝอยที่ได้รับการคัดสรรแล้วก็ลิขสิทธิ์เฉพาะ The Finest Airline เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ปณิกาจะเอาเครื่องดื่ม Welcome Drink แล้วก็ snack มาเสิร์ฟนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มและอาหารทานเล่นนะคะ ถ้าผู้โดยสารทานขนมและน้ำเสร็จแล้วและต้องการเรียกให้พนักงานมาเก็บ สามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อเรียกพนักงานได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพนักงานจะขอมา แนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกบนเครื่องบิน แล้วก็ จะแนะนำคอร์สที่ผู้โดยสารได้รับจากสิทธิพิเศษในตั๋วของผู้โดยสารนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขออนุญาตเก็บจานนะคะ ขออนุญาตนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะขอแนะนำ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ มอบให้คุณผู้โดยสารฟรีนะคะ ในนี้จะรวบรวมของที่ ผู้โดยสารจำเป็นต้องใช้บนเครื่องบินนะคะ แล้วก็กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าสัมมนาคุณที่มอบให้กับ คุณผู้โดยสารชั้น First Class โดยเฉพาะนะคะ ขออนุญาตเปิดเพื่อแนะนำอธิบาย สิ่งของแต่ละชิ้นนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น slipper สำหรับเดินในเครื่องบินนะคะ ขออนุญาตแกะจากถุงให้คุณผู้โดยสารเลยนะคะ slipper นี้นะคะเป็น slipper ที่ เราคัดสรรมาแล้วว่า นุ่มแล้วก็ เดินสบายนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพัฟรองสำหรับ เดินแล้วก็ รู้สึกนุ่มสบายตลอดนะคะ แล้วก็ไซส์ของเราก็จะเป็นไซส์ free size สามารถใส่ได้ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เราจะเก็บไว้ให้ในกระเป๋านะคะ ต่อไปก็จะเป็น Spa Bath Sponge สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเข้าไปใช้ห้องอาบน้ำบนเครื่องบินของเรานะคะ Spa Bath Sponge อันนี้นะคะ ก็เป็น Bath Sponge ที่มีฟองน้ำตรงนี้ช่วยนวดตัวที่ Hypoallergenic นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวที่จะแพ้หรือว่าจะรู้สึกระคายเคืองเวลาใช้ sponge อันนี้นะคะ แล้วก็ตอนถูก็จะรู้สึกฟองนุ่มมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้มอบให้ผู้โดยสารฟรีนะคะ ต่อไปก็จะเป็น mini pouch ที่เป็นลิขสิทธิ์ของ The Finds Airline นะคะ ภายในก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวปณิกาจะขออธิบายแต่ละอย่างไปเลยนะคะ กระเป๋านี้ดีไซน์โดยดีไซเนอร์ของ The Finds and Co นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่สะดวกสำหรับการเดินทาง การใส่อุปกรณ์เดินทาง ซึ่งสายการบินของเรามอบให้ผู้โดยสารฟรีนะคะ ในนี้ก็จะมี cotton pad แล้วก็ cotton bud สำหรับเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอาง หรือว่าต้องการแคะหูนะคะ แล้วก็จะแถมไว้ให้ในนี้นะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่พอเราก็ยังมี Soften Cotton Bud สำหรับล้างเครื่องสำอาง หรือว่าเช็ดบริเวณรอบดวงตา ซึ่งอันนี้จะเป็น Cotton Bud ที่เล็กแล้วก็นุ่มกว่าเดิมนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 อันนะคะ ในกรณีที่ต้องการอะไรเพิ่มก็สามารถ request ขอได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น shower cap นะคะ shower cap อันนี้ก็เป็น shower cap ที่ environmental friendly นะคะ ก็จะเป็น shower cap ที่ทำมาจากพลาสติก recycle สามารถใช้แล้วก็ทิ้งไว้ตรงที่ถังขยะในห้องอาบน้ำบนเครื่องบินได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันสำหรับผู้โดยสารนะคะ อันนี้จะเป็นยาสีฟันที่มีรสชาติไม่เผ็ด แล้วก็ผสมเมนทอลก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นยาสีฟันที่ใช้แล้วรู้สึกเจ็บเหงือกหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งเป็นยาสีฟันที่เราคัดเลือกมาอย่างดีแล้วนะคะ ส่วนตัวแปรงสีฟันนี้ก็เป็นแปรงสีฟันขนนุ่มนะคะ ซึ่งมีขนาดหัวแปรงเล็ก ก็สามารถใช้ได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น shower gel สำหรับผู้โดยสารชั้น First Class เท่านั้นนะคะ shower gel อันนี้เป็น shower gel ออร์แกนิกที่มีกลิ่นมะลินะคะ ซึ่งเราต้องการ represent ความเป็นสายการบินของสัญชาติไทยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น shower gel ของคุณลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแชมพูค่ะ แชมพูตัวนี้ก็มีส่วนผสมของมะกรูดนะคะ แต่ว่าที่เป็นสีแดงเพราะว่าอยากให้เห็นชัดเจนนะคะกับ shower gel อันนี้ก็จะเป็นแชมพูมะกรูดที่เป็นสารสกัดออร์แกนิกเช่นกันนะคะ ก็ทั้งหมดนะคะ เราจะใส่ไว้ในกระเป๋าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอตั้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มใหม่ค่ะสำหรับคุณลูกค้า First Class โดยเฉพาะนะคะคุณผู้โดยสารได้ทำการ request มาใช่ไหมคะว่าขอผ้าห่มที่มีไซส์ใหญ่แล้วก็หนากว่าปกตินิดหน่อย อันนี้จะเป็นผ้าห่มแบบหนาพิเศษของทางสายการบินเรานะคะ เดี๋ยวจะขอวางไว้ข้างๆกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขอทวนบริการ service ของตั๋วของคุณผู้โดยสารอีกนิดหนึ่งนะคะว่าผู้โดยสารสามารถใช้บริการ service อะไรได้บ้าง เราจะแจ้งแล้วก็ให้ผู้โดยสารเลือกบริการตรงนี้เลยนะคะ ตั๋วของคุณผู้โดยสารนะคะก็คือตั๋ว The Finds Airline First Class จากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังสนามบินฮาเนดะโตเกียวนะคะ Flight BTF ASMR 18 วันที่ 12 12 2025 จะถึงตอน 4 ทุ่ม gate 7 ที่นั่ง 18A นะคะ ซึ่ง boarding pass อันนี้นะคะก็รวมคอร์สอาหารของเราด้วยนะคะ คอร์สอาหารของเราจะมีอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารไทย แล้วก็อาหารอิตาลี คุณผู้โดยสารต้องการคอร์สอาหารไหนล่ะคะ อาหารไทยได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเอาเมนูมาให้คุณผู้โดยสารเลือกนะคะ เมนูอาหารไทยของ The Fines and Co Restaurant สายการบิน The Fines Airline นะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกทั้งหมด 3 แบบนะคะ ก็จะมีเป็น appetizer เป็น main dish แล้วก็มีของหวานนะคะ โดย appetizer ของเราก็จะมี Thai sausage หรือว่าไส้อั่วนะคะ แล้วก็จะมีหมูปิ้ง grilled pork skewers จะเสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวหอมมะลินะคะ ส่วน main dish ของเรามีผัดกระเพราเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยหอมมะลิแล้วก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็จะมีผัดไทย ส่วนของหวานนะคะ เราจะมีขนมชั้นและบัวลอยค่ะ คุณผู้โดยสารเลือกเมนูใดได้แล้วก็บอกปานิกาได้เลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ตัว appetizer จะรับเป็นอะไรดีคะไส้กรอก Thai sausage ไส้อั่วนะคะ ส่วนตัว main dish ระหว่างผัดกระเพรากับผัดไทย ผัดกระเพราค่ะ ส่วนของหวานเลือกเป็นบัวลอยหรือขนมชั้นดีคะ ขนมชั้น รับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ ทางเรามีไวน์ มีน้ำแร่ แล้วก็มีน้ำผลไม้ น้ำอัดลมค่ะค่ะรับเป็นน้ำแร่เหรอคะ ได้เลยค่ะ มีแบรนด์น้ำแร่ในใจไหมคะ เอเวียง วอส ฟิจิ หรือว่าอควาเพน่า มอฟเลอร์ วอสเหรอคะ ได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็รออีกสักครู่อาหารจะมาเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ อีกนิดนึงนะคะ ในตัว ตั๋วของผู้โดยสารนะคะ ก็จะมี Sleep Service ดังที่บอกไว้นะคะ ตัว Sleep Service จะมี Scalp Massage Face Cool Roller แล้วก็จะมี Oil Massage นะคะ สามารถเลือกได้ 2 ใน 3 Service นะคะ คุณผู้โดยสารประสงค์จะเลือก Service ไหนบ้างคะ Face Cool Roller นะคะ แล้วระหว่าง Scalp Massage กับ Oil Massage ผู้โดยสารสนใจเป็นโปรแกรมไหนดีคะ Scalp Massage ได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ประมาณอีก 5 นาทีเดี๋ยวจะมีอาหารมาเสิร์ฟนะคะ ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟข้าวผัดกระเพรานะคะ ขออนุญาตเสิร์ฟขนมชั้นค่ะ ขออนุญาตเก็บจานนะคะ อันเดียวมณิกาจะเรียก service sleep service ที่มี scalp massage แล้วก็เป็น face cool roller ให้นะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ตามที่ผู้โดยสารได้แจ้งไว้ ผู้โดยสารได้เลือกบริการ Scalp Massage แล้วก็ Face Cool Roller นะคะ ถูกต้องใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มบริการ Sleep Service กันเลยนะคะ บริการ Scalp Massage ของเรานะคะ เราก็จะใช้ Hair Scrubber แบบนี้นะคะ แล้วก็ Hair Oil สูตรพิเศษของ สายการบิน The Vines Airline ของเรานะคะ เดี๋ยวนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Face Cool Roller นะคะ รบกวนผู้โดยสารหลับตาสักครู่นะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการหวังว่าผู้โดยสารจะหลับสนิทตลอดการเดินทางนะคะขอบคุณมากค่ะ